สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องบาสน้อยลั่นทุ่ง สิพามาเบิ่งเพิ่นปลูกผักเด้อครับมื้อนี้ เฮ็ดมาโพนโดนโดนนะครับกำลังได้ปลูกนี่แหละ เพิ่นมาปลูกก๊อกสองให้นะครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งผักนำรถก่อนมีผักก็ผักเบิดแล้วบ่ พ่อใหญ่พ่อโพนอยู่ดอก
มีอยู่พุ่นอยู่ในถุงดอกปลูกไปรอดม้วนนี่
บ่ต้องถามดอกฟองหัวน้อยหัวใหญ่กูกับผม หัวเดียวอัน
หัวน้อยกับปลูกเบอร์เดียวกันนี่ล่ะ นี่ตัว
กูปวดหัวนะผักกูว่าจะเคยไปหลายเคยไปหลายแล้วมันเน่าไปหลาย
ถุงเขาก็หลายมันเหลือจักสอบอยู่ในรถ
เหลืออยู่ก็สามสี่สอบอยู่ดอกสามสอบ เอาแบกมาแล้วสอบหนึง
วันที่สามด้านหลอนแต่วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากันยา
นวดหูบานโอ้ยนวดหูเดี๋ยวโคตรโคตรมับแล้ว บานครับ เออ
มันมันเต้นบัดบัดเจ้าเอามาปลูกมาอันกิ่งมันคือบ่เต้นมันเป็นน้ำดินอีพิยาบ่ดอก
เป็นน้ำข้นจริง
มันเป็นน้ำข้นกิ่ง
คนละคน
อันเจ้ากิ่งฟ้าวมันก็เต้นกับไม้มันโกงอะไม้มันโกงแห้งกิ่งยาก ไปได้ข้างเดียวเว้ย
มันต้องข้าวดอกมันบ่ตกดอก อะไร
อะไรก็เห็นข้างหลัง ส่งไปงานเนี่ย
เอาใส่ยังได้บ่หดบัด
ฮะ
เอาใส่ยังได้บ่หด
ที่แล้วเสร็จ
เป็นสั้น
เออน้ำที่เป็นที่ประจำตำแหน่งไผมันเลยเนี่ย
ใครอยู่
ลากมามันก็ลำบาก แล้วมีสายอีกหน่อย
สารแน่แห้งๆ
ก็เปียกมาไหนคนปลูกแต่ไม่ให้คนหางานไม่ให้คน ข้างล่างกระเด้าเลย
สาดอีกหน่อยครับมันมันแห้งโพด
โอ้ว่า ผมเป็นปากเลยว่า ขาดปวดบ่ได้เลย
กวดก็แน่นจริงๆเลยแหล้ว
โอ้ยเหยียบมาตีก็ยังมองได้รอรถเหยียบแน่นเลยบาด มองได้รอรถเหยียบแน่นเลยเด้ ธรรมดาเด้ ผู้ปลูกแล้วจังหูว่าปุ๋ย
มองโลมก็โลมโลม
นะ
มองโลมก็โลมโลม
มองไหนมองไหนรถเหยียบมันโลกมัน รถเท่าไหร่
เนี่ยฝนน่ะบ่เป็นแจห้วยทะเมียงเลย
พ่อใหญ่ตวงลางไปไปพ่อใหญ่ตวงลาง ไปแล้วพ่อใหญ่ตวงลาง
ซุมื้อข้อยเปลี่ยนอาชีพใหม่ตั่ว
อืม ว่าครับพ่อ
ว่าเหลือ
ครับพ่อเงินไป
ฟ้าวฟ้าวเขาสิเลี้ยวแล้วนะ
อยากจะถึกจ้างแล้วป้าอย่างเดียว
เสร็จแล้วเท่าไหร่บุสุมือนี่ท่อน้ำไทยนี่
เก้าร้อยกว่า
สามสามสามสิบเมตรนี่บ่
เออคือมาเฮียนเป็นหนึ่งมันเอามาเก้าร้อยกว่า
บ่ โอเคครับ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ครับผมครับ